และนี่คือรายการทำดีรวยได้นะครับ อยู่กับผม gunnapat ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ แปดโมงสิบห้า ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เช้านี้ครับจะพาไปดูคาเฟ่สัตว์เลี้ยงครับที่จังหวัดพิษณุโลก ไม่ใช่คาเฟ่หมาหรือว่าคาเฟ่แมวนะครับ แต่เป็นคาเฟ่จระเข้ที่เจ้าของร้านนะครับเลี้ยงเอาไว้เพื่อเฝ้าบ้านแหม่จิบกาแฟแลจระเข้ฟังดูสบายสบายผ่อนคลายซะจริง นี่ครับคาเฟ่สัตว์เลี้ยงแห่งใหม่ชื่อไอ้ทอง ค๊อฟฟี่ คาเฟ่ที่เพิ่งเปิดได้ สอง เดือน ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน ฝั่งตะวันออกข้างวัดพันปี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ไอ้ทองเป็นชื่อของจระเข้เฝ้าบ้านสุดเชื่องของคุณคณาทิพย์นาทิพย์หรือพี่แดงพันปี เจ้าของร้าน ซึ่งมีภาพวาดไอ้ทองอยู่ที่ผนังร้านให้ลูกค้ามาถ่ายเป็นที่ระลึก เจ้าทองอายุเกือบ สามสิบ ปี หนัก หนึ่งร้อย กิโล ยาวเกือบ สาม เมตร เรามาคุยกับพี่แดงเจ้าของคาเฟ่และเจ้าของไอ้ทองกันเลยครับ สวัสดีครับพี่แดงครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับคุณกันครับผมสทแดงครับชื่อธนาทิพย์นาทิพย์นะครับอายุห้าสิบแปดปีนะครับอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับเป็นเจ้าของร้านไอ้ทอง ค๊อฟฟี่ คาเฟ่ครับ
ร้านไอ้ทองคาเฟ่ริมน้ำน่านเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เมื่อก่อนเราเลี้ยงเจ้าทองนะฮะเจ้าทองคือจระเข้เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านก็อยู่นานแล้วครับก็ประมาณยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีแล้วครับบ้านอยู่ริมน้ำก็เลยบรรยากาศริมน้ำแม่น้ำน่านก็จะดีก็จะสวยนะครับแล้วก็น่าจะปรับพื้นที่บ้านทำเป็นร้านกาแฟให้คนมานั่งเล่นมาจิบกาแฟแลเจ้าทองหรือแลจระเข้เล่นๆที่บ้านก็เลยทำปรับปรุงบ้านให้เป็นร้านกาแฟไอ้ทองค๊อฟฟี่คาเฟ่ครับคุณกัน
ทราบมาว่าก่อนที่พี่แดงนะครับจะนำชื่อเจ้าทองมาเป็นชื่อคาเฟ่เนี่ยพี่แดงได้มีการปรึกษากับเจ้าทอง ซึ่งเป็นภาพวาดที่อยู่ด้านหลังพี่แดงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับบอกเขาว่าทองก็จะเอาชื่อแกมาเป็นร้านกาแฟนะแกไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมาอ้าปากแล้วถ่ายรูปให้หน่อยได้จะทำแบบอย่างเงี้ยเขาก็ไปลงสระน้ำที่เราทำให้เขาแล้วก็เดินขึ้นมาบนบ้านมานอนให้เราเราก็เลยถ่ายภาพเขาแล้วก็เอาเอามาให้ช่างวาดตามภาพเขานี่เลยครับ
แต่แรกพี่แดงเลี้ยงเจ้าทองไว้เฝ้าบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> เราเลี้ยงเจ้าทองเนี่ยไว้กับบริเวณบ้านเลยครับจะขึ้นบ้านเดินลงบ้านขึ้นบันไดบ้านได้ปกติเหมือนคนนะฮะก็จะอยู่บริเวณบ้านเราเราในรั้วบ้านเราครับก็จะมีสระน้ำอยู่หน้าบ้านเขาก็จะขึ้นจากสระน้ำลงน้ำเดินเล่นตามบ้านทั่วๆไปครับบริเวณบ้านก็เหมือนกับหมูหมาแมวอะไรเดินตามบ้านเราครับปกติครับ
พี่แดงนำเจ้าทองมาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านได้ยังไงครับ
คือเจ้าทองเนี่ยเราได้มาเป็นสัตว์จระเข้น้ำจืดเป็นพันธุ์บึงบรเพชรที่เป็นจระเข้ที่สัตว์ที่ดุร้ายเราเนี่ยได้ได้เลี้ยงเพื่อความคุ้นเคยอยู่กับเขามานานเมื่อก่อนเขาก็ดุร้ายดุร้ายมากนะฮะก็ใครถูกไม่ได้เลยอยู่ในบ่อก็ดุร้ายกัดกันเองต่อสู้กันแบบดุเดือดมากนะฮะจนเขาเป็นแผลเราก็เอาขึ้นมาจากบ่อเพื่อมารักษาแล้วก็เขาก็เปิดแปลงสภาพตัวเองเขาเป็นเหมือนกับไม่เป็นจระเข้ดุร้ายก็เป็นจระเข้เฝ้าบ้านเดินขึ้นบ้านขึ้นช่องตามปกติครับ
การนำจระเข้มาเลี้ยงไว้ในบ้านเนี่ยต้องมีการขออนุญาตยังไงบ้างไหมครับ
ใช่ครับขออนุญาตก่อนเพราะเขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองขออนุญาตจากกรมประมงกรมประมงเขาจะให้อนุญาตปีสองปีห้าปีเพราะจระเข้เขาจะขอต่ออายุเรื่อยๆครับ
ตอนนี้เจ้าทองมีอายุเท่าไหร่ครับน้ำหนักความยาวอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เจ้าทองตอนนี้อายุประมาณน่าจะใกล้ๆสามสิบนะครับแล้วก็ หนักก็ประมาณร้อยกว่ากิโลยาวประมาณเกือบสามเมตรครับ
พี่แดงเลี้ยงเจ้าทองเหมือนกับสัตว์เลี้ยงในบ้านแล้วเจ้าทองเนี่ยมีความเชื่อเหมือนกับสัตว์เลี้ยงทั่วไปไหมครับ
ก็มีผมจะทำได้ก่อนการคุ้นเคยกับเขาแล้วก็คนอื่นก็ใกล้ๆเดินใกล้จับหางจับอะไรได้ก็จะเดินข้ามไปข้ามตัวเขาได้อะไรเงี้ยฮะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะแต่ว่าคนอื่นเราก็ไม่ให้เข้าใกล้กลัวว่าอันตรายจากสัตว์จากเขาเพราะเขาก็ไม่รู้เป็นสัตว์ดุร้ายเนาะ
แล้วลูกค้าที่มาร้านไอ้ทอง ค๊อฟฟี่ คาเฟ่เนี่ยครับเขารู้สึกยังไงบ้างครับเวลาที่เจอเจ้าทองตัวเป็นๆนะครับ
เขาก็รู้สึกกลัวและตื่นเต้นแต่เราเราพาเขาไปดูใกล้ๆไม่กล้าจับไม่กล้าถ่ายรูปแล้วก็เราต้องพยายามเราก็จะพาเขาไปนั่งไปอยู่ถ่ายรูปใกล้ๆอะไรเงี้ยได้ครับ
ใครที่อยากจะไปจิบกาแฟและจระเข้ที่ร้านไอ้ทอง ค๊อฟฟี่ คาเฟ่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็สามารถไปกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ จระเข้คือชาละวัน ส่วนรักเธอทุกวันก็มีแต่พี่กันละเซ่ ดูไว้เค้กนะจะบอกให้